กลับมาเรื่องกีฬากันนิดนึงนะครับวันนี้จะเป็นวันแรกของการแข่งขันกอล์ฟเมเจอร์หญิงซึ่งเรามีผู้หญิงคนแรกเอาเป็นว่าประชาชนคนไทยคนแรกเลยที่ได้รางวัลกอล์ฟเมเจอร์มาแล้วนั่นก็คือน้องเมเอริยาจุฑานุกาลส่วนวันนี้จะเป็นรายการเมเจอร์แรกของปี
ค่ะ
สองพันสิบเจ็ด ก็มาลุ้นกันนะครับว่าเอริยาจะสามารถเข้าป้ายในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ได้หรือไม่รายการนี้ชื่อว่า เอ เอ็น เอ Inspiration นะครับก็ถือเป็นเมเจอร์หญิงรายการแรกของปีส่วนข่าวดีอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ผมได้รับกระเซ็นกระสายมาแล้วคุณอัญชลีพร
ว่า
บุรีรัมย์เซอร์กิตน่าจะได้รับเลือกจากดอน่าสปอร์ตให้เป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขัน MotoGP ปีหน้าตอนนี้ลือกันหนักมากสื่อนอกนี่ลงแล้วด้วยว่าผ่านการคัดเลือก
คือ คืออย่างนี้ค่ะ ไม่ได้มีใครแข่งกับเราหรอก
เออ
ได้อยู่แล้ว
คุณผมอุตส่าห์บิ้วซะจน
<laughs> ไม่ต้องไปเวอร์
โป้งนะเนี่ย
ไม่ต้องเวอร์ สนามดี
ฮะ
มีความพร้อม
ครับ
มีเงินจ่าย
อืมนะครับ
จบ
ก็เข้าใจว่าปีหน้าแหละครับสำหรับคนที่ชื่นชอบถ้าอยากจะใช้ชีวิตแบบแฟนรถแข่งไปนอนเต็นท์หน้าสนามเอาให้เหมือนกับที่เราเห็นในทีวีได้เลยครับ
ฮะ เขาแต่งตัวกันไง ได้เตรียมตัวทัน
แต่แต่งตัวไงไม่เป็นไร
ใส่ชุดหนังหรือไงไม่
แต่เก็บตังค่าบัตรเถอะเขาว่ากันว่าถ้าฝั่ง วี ไอ พี อาจจะสูงถึง ห้าพัน บาทครับ
ไม่ต้องตัดชุดหนังรอใช่ไหมไม่ต้องนะฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค
ฮะ
อันนี้เราต้องใส่ชุดหนังเปล่าเวลาไปแข่งเนี่ย คุณรู้จักดรกันทิชาฉิมสิริไหมคะ
เออที่คุณเอารูปมานี่
อ่ะดูรูปดูรูปเลย
อ่า
ดรกันทิชาฉิมสิริ
ว้าว
เท่ไหม
อยากรู้จักมากครับ
เป็นมิสซิสค่ะแต่งงานแล้ว มิสซิสอินเตอร์เนชั่นแนล สองพันสิบหก
ทำไมสวยอ่ะ
สวยสิ อ้าว ก็เขาประกวดผู้หญิงที่แต่งงานแล้วแล้วสวยอะ
โอ้โห
นะคะแต่ภาพ
ไม่สีฟ้าข้างหลังอะสวยมาก
ภาพที่เห็นอยู่เนี่ย เธอยืนพิงรถ เฟอร์รารี่
ฮะ
เธอไปเรียนขับรถ
ครับ
ที่อิตาลีเฟอร์รารี่เป็นของอิตาลีใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วเธอกำลังจะลงแข่งขันนะคะ
ฮะ
เป็นการแข่งขันเรียกว่า Ferrari สี่แปดแปด Challenge Racing Asia Pacific สองพันสิบเจ็ดค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นผู้หญิงไทยคนแรกในการแข่งขันรถซุปเปอร์คาร์ Ferrari ในครั้งนี้ด้วย
ครับ
แต่ว่าเขาก็จะต้องเอาเฉพาะคนที่มี Ferrari ขับอยู่แล้วใช่ไหมคะ
คือถ้าคุณซื้อเฟอร์รารี่ผมไม่เคยมีนะแต่ผมเคยได้ยินคนที่เขาซื้อเฟอร์รารี่เนี่ยเฟอร์รารี่เนี่ยเขาไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณมีตังค์แล้วคุณไปซื้อได้นะ
อืม อืมอืมอืม ฮะ
เขาจะต้องให้คุณไปหัดขับไปเรียนรู้รถเขาว่าแรงยังไงออกตัวยังไงควบคุมยังไงพูดง่ายๆคุณจะต้องไปเรียนกับเขาเลยอ่ะ
อ๋อ แล้วแล้วมันก็อาจจะมี
อืม
advance ถึงขนาดเรียนแบบขับแข่งได้ใช่ไหมคะ
ต่อยอดกันมาว่าเจ้าของเฟอร์รารี่มาแข่งกันหน่อยซิใครเก่งที่สุดอะไรอย่างนี้อ่านะฮะ
อือฮึอือฮึก็จะมีการไปแข่งก็จะถือว่าเป็นตัวแทนของผู้หญิงไทย ที่จะไปแข่งประเดิมสนามแรกวันที่ หกถึงแปด เมษายนนี้
ครับ
ที่สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ค่ะ
ฮะ
ก็เดี๋ยวคอยตามเธอต่อไปนะคะ
นะครับ ครับนะครับส่วนบันเทิงเรามีอะไรไหมวันนี้
บันเทิง บันเทิงก็เป็นบันเทิงรอบโลกนะคะ
ครับ
ไปดู Spider-Man Homecoming กันค่ะ
ไม่นานเกินรอแล้วนะคะสำหรับ Spider-Man Homecoming โดยเมื่อช่วงค่ำวานนี้ค่ะ มีการปล่อยตัวอย่างภาพยนตร์ชิ้นที่ สอง ออกมาอย่างเป็นทางการ ซึ่งเนื้อหาในตัวอย่างชิ้นนี้จะเป็นเรื่องราวระหว่างสองซูเปอร์ฮีโร่ Spider-Man และ Iron Man ที่เคยร่วมต่อสู้ด้วยกันตั้งแต่ในเรื่องกัปตันอเมริกาศึกฮีโร่ระห่ำโลก ผิดกับตัวอย่างแรกนะคะที่นำเสนอเฉพาะส่วนของปีเตอร์พาร์เกอร์เท่านั้นทำให้ตัวอย่างชิ้นล่าสุดนี้กลายเป็นจุดสนใจจากทั้งสาวกซูเปอร์ฮีโร่และคอหนังทั่วไปในทันที อีกทั้งยังมีฉากบู๊ระห่ำตามแบบฉบับฮีโร่ค่ายมาเวลเพิ่มดีกรีความมันเต็มรูปแบบ โดย Spider-Man ภาคล่าสุดนะคะจะเข้าฉายในวันที่ เจ็ด เดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
เออค่อยรักษาน้ำใจหน่อยฮีโร่ยังเป็นฮีโร่อยู่ไม่เหมือนอุลตร้าแมนเมื่อวานมาเต้นเพลงบิทนี่สเปียร์
แต่ฉันสะใจมากเลยไปเอาใครมายืน ทำท่าไม่สนใจปัสสาวะบ้างนั่งหันหลังให้บ้าง
ยืนปัสสาวะอยู่ นะครับสวัสดีครับพี่ๆทั้งสามท่านครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่สำราญครับวันนี้
จัดหนักเรื่องอะไร
เราไม่ถูกทำร้าย ฝันในวัยเด็กนะ
ความรู้
ครับอืม
วันนี้จัดหนักเรื่องอะไรคะ
คุณประจักษ์เชิญครับ เรื่องเยอะวันนี้รักพี่เสียดายน้องอีกแล้ว
ไปไม่ถูกเลย
<laughs> คือนอกเหนือจากเรื่องที่ต้องไปลุ้นเกี่ยวกับบรรษัทน้ำมันที่คุณอัญชลีพรเรียนไปเมื่อสักครู่
ค่ะ
ครับ
แล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าไม่รู้จะได้ลุ้นหรือเปล่านะ <laughs> เรื่องของการถอดถอนอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ยังต้องลุ้นอีกเหรอฮะ ดิฉันเมื่อกี้เห็นรถพยาบาลแว่วแว่วแว่วผ่านมาค่ะ
นั่นไงฮะ
เหรอ
ฮะ
มีอัตราการต่อรองด้วยเขาบอกว่าต่อเท่าไหร่ก็ไม่มีคนรองนะ
คือหมายความว่าถูกถอดและถอนแน่ๆหาคนรองยากมาก
คุณสำราญฟันธงไปแล้ว
ว่า
กี่ผลฮะ
ก็เกินสองร้อยผลนะครับบอก
เกินสองร้อยขึ้นด้วย เพราะว่าเมื่อวานดันไปจุดชนวนเอาไว้อีกต่างหากนะฮะ
อ่า
อืม
นะครับก็
ค่ะอะไรคะ
น่าจะเป็นสองเรื่องเด่นๆของวันนี้แล้วนอกจากนั้นคุยเคาะเจาะข่าวยังมีอีกหลายเรื่องนะครับแต่ตอนนี้เราสองคนลาไปก่อนอย่าลืม
ค่ะ
นิวทีวี ช่อง สิบแปด ทุกวัน หกโมงเช้าเป็นต้นไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ